สวัสดีค่ะทุกคนใบมิ้นนะคะ วันนี้ก็ใบมิ้นอยู่ที่ Athit Clinic นะคะ วันนี้ก็จะมาทำคางสวยๆกับคุณหมอเอนะคะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามเข้าไปดูข้างในค่ะ
เมื่อสักครู่นี้หมอเพิ่งทำเสร็จก็คือเป็นการเสริมคางแผลในให้กับน้องใบมิ้นนะครับ หลายคนถามเข้ามาว่าเอ๊ะ ซิลิโคนเนี่ยหมอใช้แบบไหนก็จะมีอยู่2แบบนะครับตอนนี้ก็คือ ตัวขายาวที่เสริมให้เมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็ตัวขาสั้นเห็นไหมครับ นี่ ขายาวกับขาสั้น จริงๆเนี่ยเคสขาสั้นเนี่ยเหมาะกับคนที่มีใบหน้าเรียวอยู่แล้วนะครับแล้วก็อยากจะเติมคางขึ้นมาแบบเล็กน้อยเท่านั้นใบหน้าเรียวอยู่แล้วแต่ว่าเคสที่คนที่มีใบหน้ากว้างๆครับใบหน้ากว้างๆหรือว่าใบหน้าออกเหลี่ยมหน่อยหรือว่าใบหน้ากลมๆหมอก็จะแนะนำเป็นตัวซิลิโคนขายาวแบบนี้นะครับเพื่อให้ขอบซิลิโคนเนี่ยมารับกับใบหน้านะครับ ส่วนเคสของน้องใบมิ้นเนี่ยจริงๆเป็นคนหน้าค่อนข้างเรียวนะแต่ว่าหมอเลือกเป็นตัวขายาวเพื่อให้มันรับกับใบหน้าได้มากกว่านะครับแล้วเคสนี้นะครับหมอทำเป็นเทคนิคเป็นแผลในนะครับการเสริมคางเนี่ยจะลงแผลได้2แบบก็คือ1แผลนอกก็จะเป็นรอยขีดใต้คางประมาณ1เซนถึง1เซนครึ่งส่วนแผลในเนี่ยก็จะแผลก็จะอยู่ในช่องปากแผลจะอยู่ในช่องปากนะครับถ้าให้หมอเลือกให้เนี่ยหมอจะเลือกเป็นแผลในจะดีกว่าในการดูแลรักษาแผลก็จะง่ายยุบบวมก็จะเร็วกว่าเข้าที่เร็วกว่านะครับแล้วก็ไม่มีรอยแผลใต้คางแต่สำหรับคนที่อยากเสริมแบบเป็นแผลนอก เนี่ยก็ทำได้เหมือนกันนะครับจากคางของเดิมเนี่ยน้องใบมินก็ถือว่ามีคางที่สวยอยู่แล้วนะครับแต่ว่าคางสั้นไปนิดนึงหมอก็จะเสริมคางออกจะดูให้เรียวยาวขึ้นมานะครับนี่ถ้าใครเอ๊ะจะดูว่าทำไมดูคางใหญ่ๆเนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับพอเข้าที่หลัง 2-3 เดือนไปเนี่ยน่าจะออกมาเรียวสวยงามนะครับเลือกทรงคางเนี่ยก่อนอื่นก็ต้องดูก่อนว่าเราเสริมคางเสริมทำไมเสริมเพื่ออะไรนะครับการเสริมคางเนี่ยจะช่วยให้คนที่มีใบหน้าสั้นเนี่ยดูเรียวยาวขึ้นและอีกเรื่องนึงที่เป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับของใบหน้าเราก็คือการที่ใบหน้าที่สวยงามเนี่ยต้องมี anterior projection ก็คือการที่ยื่นมาข้างหน้าหน้าผากไม่แบนมีจมูกที่โด่งและคางที่ไม่ถอยล่นคางที่ไม่ถอยล่นลงไป คนที่คางที่แบบหลุบคางที่ถอยร่นลงไปเนี่ยทำให้ใบหน้าเราเนี่ยไม่สวยงามนะครับใครที่มีคางที่เรียวแล้วก็ยื่นออกมาข้างหน้าเล็กน้อยเนี่ยจะเป็นใบหน้าที่สวยงามนะครับการเสริมคางเนี่ยจะทำให้หน้าเรายาวขึ้นหลายคนคิดว่าเสริมคางจะเสริมลงมาตรงๆแบบนี้แบบนี้เห็นไหมครับไม่ใช่การเสริมคางที่ถูกต้องนะครับการเสริมคางที่ถูกเนี่ยก็ต้องเสริมมากับแนวกระดูกคางแบบนี้เลย นะครับ นี่แบบนี้ อันนี้คือการเสริมคางที่ถูกต้องนะครับกรณีหนึ่งก็คือเสริมคางไปแล้วเนี่ยทำไมคางมันถึงแบบเสริมไปแล้วเนี่ยตัวซิลิโคนทำไมมันโยกโยกเคลื่อนเคลื่อนได้นะครับการเสริมคางที่ถูกเนี่ยก็คือต้องแนบชิดกับกระดูกไปเลยถ้าการเสริมคางที่ผิดวิธีคือไปอยู่ชั้นผิวหนังหรือว่าชั้นที่มันเป็นสับคิวชั้นไขมันพวกนี้ครับทำให้คางมันไม่แนบชิดกับกระดูกเวลาเสริมเข้าไปจับดูคางก็โยกไปโยกมาได้นะครับอันนี้คือเทคนิคการเสริมคางที่ถูกต้องก็คือ1ต้องแนบชิดกับกระดูกจะทำให้ คางไม่โยกและก็ลดโอกาสที่คางจะเคลื่อนได้นะครับ